หน่วยการเรียนรู้ น้ำ เรื่องรูปร่างลักษณะของน้ำในสถานะต่างๆ วันนี้เด็กๆมาพบกับคุณครูเล็กนะคะ
สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพันฉันได้พบเธอ โอลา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  โอลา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  สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีวันอังคารค่ะ วันนี้เด็กๆจะมาพบกับคุณครูเล็กนะคะ วันนี้ก่อนที่จะเราไปเริ่มการเรียนรู้กัน เราไปพบกับกิจกรรมแรกกันก่อนค่ะ คือกิจกรรมเช้าวันใหม่สดใสแข็งแรง เด็กๆพร้อมการเคลื่อนไหวหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ
กิจกรรมเช้าวันใหม่วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาเคลื่อนไหวตามเสียงปรบมือนะคะ เดี๋ยวเรามารู้จังหวะกันก่อนค่ะ ถ้าคุณครูปรบมือ ถ้าคุณครูปรบมือช้าๆให้เด็กๆเดินช้าๆนะคะ ถ้าคุณครูปรบมือเร็วและรัวขึ้น ให้เด็กๆเดินเร็วขึ้น แต่ถ้าคุณครูปรบมือ สองครั้งให้เด็กๆหยุดทันทีนะคะ เด็กๆพร้อมเคลื่อนไหวกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเคลื่อนไหวจังหวะพร้อมเสียงปรบมือตามคุณครูเลยค่ะ เก่งมากค่ะ กล้ามเนื้อนะคะ ให้เด็กๆใช้มือประสานกัน แล้วยกขึ้นเหนือศีรษะ นับหนึ่งถึงห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอามือจับที่หัวไหล่ หมุนไหล่ห้าครั้งค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มือชิดลำตัวค่ะ แล้วหายใจเข้าออกลึกๆช้าๆนะคะ เริ่มค่ะ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก เก่งมากค่ะ
ต่อมาคือกิจกรรมกลุ่มใหญ่นะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปท่องคำคล้องจอง น้ำนั้นสำคัญมาก เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปท่องพร้อมกันเลยค่ะ
คำคล้องจองน้ำนั้นสำคัญมาก น้ำใสไหลเย็นกระเซ็นซ่าน จากห้วยธารบึงหนองลำคลองใส สู่ทะเลมหาสมุทรผ่านพงไพร โขดเขาลำนองธาร คนพืชสัตว์ต่างร้องต้องการน้ำ เพื่อใช้ทำไร่นาทำอาหาร ดื่มอาบเย็นเล่นสนุกสุขสำราญ ประหยัดไว้ใช้นานนานทุกบ้านเอย
จากที่เด็กๆท่องคำคล้องจองไปแล้วนะคะ คุณครูอยากทราบว่าเด็กๆเคยทานน้ำแข็งไหมคะ อ่า มีหลายๆคนนะคะ เคยทานน้ำแข็งชอบเป็นชีวิตจิตใจเลย แต่เด็กๆรู้ไหม ถ้าเราเอาน้ำแข็งมาต้มจะเป็นอย่างไร วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมารู้จักรูปร่างและลักษณะของน้ำกันนะคะ น้ำเป็นของเหลวที่เมื่อเอาไปแปรรูปและผลิตต่างๆ ก็จะออกมาเป็น เช่น น้ำแข็ง ไอน้ำ เกล็ดหิมะ นะคะ หลายๆอย่างที่เด็กๆได้พบเจอล้วนแล้วแต่มาจากน้ำทั้งนั้นค่ะ และวันนี้คุณครูมีคำศัพท์น่ารู้มาฝากเด็กๆหนึ่งคำค่ะ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปสะกดพร้อมคุณครูเลยค่ะ Water water W A T E R water แปลว่าน้ำนั่นเองค่ะ ต่อไปคือกิจกรรมสร้างสรรค์ค่ะ วันนี้คุณครูมีกิจกรรมมาให้เด็กๆทำเช่นเคยนะคะ วันนี้คุณครูจะให้เด็กๆระบายสี ให้เด็กๆระบายสีตามจินตนาการนะคะ อุปกรณ์ของเราก็จะมีใบงาน และสีค่ะ เมื่อเด็กๆระบายสีเสร็จแล้ว อย่าลืมอัดคลิปวิดีโอหรือถ่ายรูปนะคะ ส่งผลงานมาให้คุณครูได้ชมด้วยนะคะ ก่อนที่เด็กๆจะทำกิจกรรมอย่างอื่น อย่าลืมเก็บของเข้าที่ให้เรียบร้อย และหมั่นทำความสะอาดล้างมือบ่อยๆนะคะ และถ้าจะออกไปข้างนอก อย่าลืมสวมแมสด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ